ผมว่ากระชังบกดีที่สุดครับกบมาเป็นแผลมาเป็นโรคแล้วก็ได้แดดผสมพันธุ์นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องอายุแปดเดือนขึ้นครับถึงหนึ่งปีเริ่มตั้งแต่มีนาเมษาเข้าหน้าฝนครับถึงสิงหาเริ่มฝนจะหมดละเดี๋ยวเข้าหนาวมันจะเริ่มผสมพันธุ์มาได้แล้วครับข้าวกู้นี่แม่พันธุ์สิบตัวต่อพ่อพันธุ์สิบห้าตัวนี่ตัวปูนี่
ครับ
ตัวปูจะมีกล่องเสียงครับนี่สองข้าง นี่ครับแต่
อ๋อไอ้ดำๆนะกะ
ครับดำๆนี่ครับนี่
อ๋ออ๋อ
ดำๆเนี่ยตัวแม่จะมามีครับ
ครับ อ๋อแบบนี้สีดำๆจุดดำๆที่เนาะ
นี่ครับ ครับแม่น ไม่มีครับแม่น
อ๋อครับผมครับ
ครับดูครับ ครับตัวแม่แต่ตัวใหญ่หน่อย
อ๋อตัวแม่นี่จะใหญ่กว่าตัวปูเนาะ
ครับใหญ่ครับ
อ๋อ
ถ้าเรียกก็เรียกตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่บ้านท่าควายนะครับตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เรามากันที่ฟาร์มกบหนึ่งเชียงใหม่นะครับฟาร์มนี่จะเป็นการเลี้ยงกบเนื้อนะครับเพื่อขายส่งและขายปีกการขายการดูแลการเลี้ยงดูจะได้เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของฟาร์มนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวได้ครับ
ครับ นายนรินทร์ เสนเสาครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับฟาร์มกบหนึ่งเชียงใหม่ครับตั้งอยู่ที่บ้านท่าควายหมู่สิบสองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืมครับผมหันกระชังสีฟ้าๆที่นี่เขาเลี้ยงอย่างครับ
อันนี้เลี้ยงกบครับอันนี้ผมประยุกต์ประยุกต์เอาแต่ก่อนนะเราเลี้ยงเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
ธรรมชาตินี่มันจะมีมันข้อเสียมันมี
ครับ
ครับข้อเสีย
ข้อเสียมันจะได้ครับ
ข้อเสียมันจะน้ำมันจะเน่าเหม็น
อืม
แล้วก็การให้น้ำไทเทครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่แล้วก็ผมก็ทำทำมาเห็นเป็นปูน
อืม
ปูนมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ
ครับ
หนึ่งมันจะเป็นเชื้อรา เท้าโรคโรคโรคกบเนี่ยมันจะมามันจะมานักในหน้าฝน
โรคกบไม่มีอย่างพอครับเช่นอย่าง
เช่น หนึ่งมันจะเป็น เป็นระบบระบบระบบผิวหนัง ครับผิวหนังที่มันติดเชื้อจาก
อืม
จากตีนมันเนาะ
ครับ
จากตีนแล้วก็ที่นี่มันทำให้แข้งบวม แข้งบวมมีแผลตามตัวไอ้ครับ
อืม
เนี่ยคบกันก็มีไอ้ครับ
ครับ
ครับเราก็ต้องใช้ยาบำรุง
เลี้ยงมาเมินได้ยังครับ
ครับหมูเลี้ยงได้สองปีแล้วครับอันนี้กำลังเริ่มปีที่สาม
อืม อืมครับผม
นะครับ ครับ เนี่ย แต่ก่อนนี้ประยุกต์ ประยุกต์เอามาเป็นเป็นบ่อบ่อธรรมชาติเราเรียนแบบเนาะธรรมชาติ
ครับ
นะครับและอีนี่มันมีมันมีปัญหาคือว่าน้ำเน่าเสีย
ครับ
ครับเป็นเชื้อโรคนักนะครับ
อืม
แล้วผมก็เลยมาเทปูนหมดเลย
ครับ
เทปูน แล้วเทปูนปุ๊บมันก็มีปัญหาเหมือนกันครับ
อ๋อ
หนึ่งเชื้อโรคแดดเข้ามาถึงเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกระชังบก มันง่ายกว่าครับเชื้อโรคนี่
กระชังบกนี่เหรออ๋อ
เกือบเกือบจะมามีนะครับ
ครับผม
ครับเพราะมันได้แสงแดดพอเพียงครับ
ครับผม
ครับ
แล้วฟาร์มไอ้บ่อเนี่ยครับเขาพื้นที่มันมีขนาดต่อใดนะครับ
สี่เมตรคูณสามเมตรครับ
อืม
ครับอันนี้จะเลี้ยงได้ประมาณผมเอาลงประมาณ พันห้า พันห้าตัว
อืม พันห้านี่คือตัวไซส์ไหนครับ
ไซส์ไซส์ตัวน้อยครับตัวตัวประมาณสองบาท
อืม อืมครับผม
นะที่เปิ้นขายกันเนาะ
ครับ
ครับถ้าถ้าเป็นไซส์นี่มันก็ ที่ผมเก็บไว้นี่ก็ไซส์ห้าบาท
อืม
นี่ครับ อันนี้ไซส์ห้าบาทอันนี้จะเป็นหน้าหนาวครับชุดสุดท้ายแล้วที่ผมเพาะไว้
อ๋อ
ครับ
อันนี้ต่อตัวก็ครับ
ครับอันนี้ตัว
ตัวละห้าบาทนี่กะ
ตัวห้าบาทครับตัวห้าบาทแล้วแต่แล้วแต่ความพึงพอใจครับแต่แต่ผมจะเป็นราคากลางเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ ครับ
อืมกบไอ้เป็นห้องว่ากบไอ้อย่างอะสายพันธุ์ไอ้อย่างอะ
สายพันธุ์สีทองครับ
อ๋อกบสีทอง
สีทองครับอันนี้ผมผมซื้อพันธุ์มาเริ่มแรกนะซื้อพันธุ์มาจากฟาร์มเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็คัดซื้อซื้อมาแล้วก็เก็บแม่พันธุ์ตัวตัวสมบูรณ์ไว้ตัวใหญ่ๆไว้
อืม
ครับ นะ
แล้วการดูแลมันการรักษาการเลี้ยงดูนี่ไม่ยากหรอครับเลี้ยงกบไหม
มันก็บ่ยากนะครับแต่เราต้องหมั่น
ครับ
มาเจ้ามา มาเจ้ามาเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายเทอยู่ตลอดให้น้ำมันเหม็นเน่าเนาะกบมันจะวัฏจักรแก
อืม
มันจะ ขิน แล้วก็ขี้ อย่าแล้วทำให้น้ำเน่าเสียเวย เฮาเฮาก็ต้องมัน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 ถ่ายน้ำนะครับแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งก็
อืม
ซื้อเออนี่เนี่ยแดงแดงทับทิมครับนี่
ครับ
แดงทับทิมครับ นี่ครับเนี่ยเอาใส่ประมาณครึ่งเกิงจ้อน
อ๋อ ใส่ในน้ำเนี่ยครับ
ครับใส่ในน้ำนะครับ
อ๋อ
เนี่ยเฮาถ่ายปุ๊บเฮาก็ใส่ในน้ำนี่เลย
ครับ
ครับ เนี่ยมันจะเอาใส่ในน้ำเลยอ่ะมันจะเป็นนี่
อ๋อ
นี่นะ เอาใส่มาอีกกระป๋องครับ เนี่ยมันจะออกไปสีแดงสีชมพูครับ
ครับ
มันมันจะช่วยฆ่าฆ่าเชื้อโรค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ ครับ
ฆ่าเชื้อโรคในน้ำ
ที่ ครับฆ่าเชื้อโรคในน้ำที่มาเกาะตามตามกบครับ
แล้วน้ำไม่เขาเปลี่ยนมันก่อนครับ
มันเราต้องดูว่ากบเราเลี้ยงหนักนักมานักให้เรานักให้มันขี้ออกมานักน้ำมันจะเน่าเสียเว้ยครับเราก็ถ่ายถึงวันจะดีกว่าครับ
ครับ อืม
เพราะกบมันชอบสะอาดครับ ครับ
อืมแล้วถ่ายเวลาเขาถ่ายน้ำนี่เขาถ่ายเวลาไหนครับที่เขาถ่าย
เวลาเจ้าครับ
เจ้า
ครับว่าเจ้าจะดีกว่าครับ
แล้วอาหารล่ะครับเขาให้เวลาไหนครับ
ถ้าเป็นช่วงหน้าฮ้อนเนาะ
ครับ
ช่วงหน้าฮ้อนเฮาฮื้อประมาณสักแปดแปดโมงเกินเก้าโมงก็ได้ครับ
ครับ
คือสองเวลาเช้าเละเช้าเช้าเช้าแรง
สองเวลา อ๋อ
มะแรงนี่จะฮื้อประมาณสักสี่โมง
ครับ
ครับ แต่ถ้าเราจะฮื้อขวายปุ๊บบางทีระบบย่อยทางเดินมันมันมันจะบดีครับ
อาหารส่วนมากที่เฮ้อนี่เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างครับอาหารมัน
อาหารมันจะมีอาหาร อาหารไฮเกรดครับ
อ๋อเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปไหมครับ
ครับอาหารเม็ดครับมันจะมีสำหรับลูกออด
อ๋อ ครับ
เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ
อืม
มันจะมีสี่รุ่นคือว่า
ครับ
ลูกออด แล้วก็ลูกกบ
ครับ
แล้วก็กบรุ่น
ครับ
แล้วกบกบใหญ่ครับ
อ่า
เนี่ยครับสี่รุ่นครับ
ฮะ ครับแล้วการเลี้ยงของเขาเนี่ยเป็นห้อเลี้ยงแบบอะไรอย่างเนี้ยเป็นห้อว่าอย่าง
อันนี้ อันนี้ผมพอใน YouTube ครับ
ครับ
เนี่ยอันนี้กระชังกระชังบก
กระชังบก
ครับ
อืม
อันนี้กระชังบกมันง่ายครับ ง่ายแล้วก็มันได้อาบมันได้แสงแดดพอเพียงครับ
อ๋อ อ๋อ
มาให้เอามาเลี้ยงแบบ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 ปูนเนี่ยมันจะได้แดดจ้า
ครับ อืม
และระบบ ระบบย่อยมันอะบักดีแล้วก็กบมันจะใหญ่ใหญ่จ้าครับ
ครับ ครับแล้วแบบสองแบบนะครับอันใดได้ผลดีครับ
ผมว่ากระชังบกดีที่สุดครับ
อืม
เพราะ
ดีในความหมายคำว่าดีนี่คือจะไดครับ
ดีนี่มันมีปัญหาเลยไอ้ปัญหาคือว่า กบมาเป็นแผล
ครับ
มาเป็นโรคครับ
ครับ
แล้วก็ได้แดดแดดเผาผลาญดีครับไอ้
จะทั่วถึงอีตเนาะอ๋อ
ครับแม่นครับ เนี่ยยังยังแม่พันธุ์ชุดนี้ครับ
ครับ อ๋อนี่แม่พันธุ์เนาะ
อันนี้แม่พันธุ์ครับอันนี้ปีนี้ผมเอาไว้ประมาณ สามสิบสี่สิบกู้ครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้แม่พันธุ์นี่
อืม
แต่ก่อนจ้างพอนี่ประมาณหกเจ็ดขีดไอ้
อืม
พอมันพอมันเข้าหน้าหนาวปุ๊บมันจะเริ่มมากินอาหารครับ
อืม
ครับอันนี้เป็นหน้าหนาวเนาะ
หกเจ็ดทีนี่ต่อต่อตัวเนาะ
ครับแม่นครับ
อ๋อ
อย่างน้อยแบบต่ำกว่าครึ่งกิโลครับ
อ๋ออ่ะมันถ้ามันใหญ่แต่แต่เนี่ยสูงสุดในตัวนึงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ของผมนี่แม่พันธุ์นี่ประมาณเจ็ดขีดครับ
เจ็ดขีด
ครับเจ็ดขีด
อืมในตัวไหนครับ
นะครับนะครับอันนี้หน้าหนาวมันจะลดหน่อยเดี๋ยวผมจะตักให้ดู นะครับ เจ็ดขีดตัวนี้ นี่ครับ นี่แม่นี่ ตัวใหญ่แล้ว อันนี้ อันนี้ ปีแล้วนี่จ้างบ่ จ้างดูนะครับดู
อืม
เจ็ดขีดครับ
อ๋อเจ็ดขีด
ครับอันนี้ อันนี้มันแน่หนาวเนาะมันไม่ค่อยกินอาหารครับ
ครับตัวนึงได้ถึงกิโลครับ
ครับอันนี้ประมาณ ให้แน่หนาวนี่เนี่ยแต่ก่อนจ้างเจ็ดขีดไอ้
อ๋อโอ้ยไอ้แดงๆในเก้ที่เขาใส่เก้เนาะ
ครับเป็นด่างน้ำพิมพ์ครับนี่เนี่ยด่างน้ำพิมพ์อันนี้ช่วยช่วยฆ่าเชื้อโรคครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับมันเป็นกรดเป็นด่างไปปั๊บ
แล้วแล้วฟังได้แล้วครับเป็นอะไรอย่างครับ
อันนี้ป่อพันธุ์ครับ
อ๋อนี่ปอพันธุ์
ป่อพันธุ์ชุดปีแล้วครับ
เขาจะแยกกันเจ๊เนาะ
ครับต้องแยกครับ
อืม
แยกแยกไว้
แล้วเวลาเขาผสมพันธุ์แล้วครับเขาจะเนี่ยจะได้นะครับ
ถ้าผสมพันธุ์เนี่ย ผสมพันธุ์นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมแนะนำเนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องอายุแปดเดือนขึ้นครับถึงหนึ่งปีหนึ่งปีขึ้นก็ได้ครับแล้วก็ในช่วงเนี่ยมันจะ
ครับ อืม ครับ
ผสมพันธุ์มันจะมีเริ่มตั้งแต่ปลายมีนา มีนาเมษาเข้าหน้าฝนครับถึงสิงหา สิงหาปุ๊บ เริ่มฝนจะหมดละมันจะเข้าจะเข้าหนาว จะเข้าหนาวมันจะเริ่มผสมพันธุ์มาได้แล้วครับ ครับ
อืม ครับ
มันจะเข้าหนาวครับ
อืมแล้ววิธีเข้ากู้อะครับเข้ากู้ผสมพันธุ์นี่เขาเนี่ยจะได้ครับ
ข้าวกู้นี่ของของผมนี่คือ แม่แม่พันธุ์สิบตัว
ครับ
ต่อพ่อพันธุ์สิบห้าตัว
อ๋ออ๋อปอพันหนักกว่า
ครับครับต้องพ่อพ่อพันธุ์หนักกว่า
อืม
เพราะหนึ่งบางทีความพร้อมแต่ละตัวมันจะมาเหมือนกันน้อยเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับเนี่ย
แล้วแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของเขานี่มีกี่เดือนบอกครับอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นตอนนี้นี่ได้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวตัวนี้ผมเก็บเป็นแม่พันธุ์อันนี้ประมาณ เข้าเข้าเจ็ดเดือนครับเจ็ดถึงแปดครับ
อืม เจ็ดถึงแปดเดือนเนาะ
นี่นะครับ แล้วก็
อ๋อ
เมเมษานี้ผมจะจะเอาเอาเอาผสมละ
อ๋อนี่คือพร้อมผสมพันธุ์ละ
ครับครับแม่นครับ
ครับผม
แม่น
แล้วไอ้ชุดตั้งหน้าพวกเราครับ
อันนี้เป็นกบเนื้อครับ
กบเนื้อกบเนื้อนี่คือจะอะไรครับ
กบเนื้อนี่ขายเป็นกิโลครับ
อืม
นี่นะ นี่กบเนื้อ ครับอันนี้ก็อายุประมาณสี่เดือน ครับสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนเราขายให้ลูกค้าได้ละ
อ๋อ
ครับ
กบเนื้อ
ครับกบเนื้อเนี่ยผมก็ขายขายขายไปพ่องละ มันก็เหลือน้อยๆนะครับ
ครับ
นี่ไปเอาเอาตีลูกค้ามา
อ๋อ
ตีตีเปิ้นซื้อกบเอาไป
อ๋อ
แล้วก็ผมก็เอาปิกมาอีกอะปิกมาขายต่อครับ
ครับ อ๋อหมายถึงว่าลูกลูกลูกฟาร์มเขา
ครับครับแม่นครับ
อ๋อคือเขาขายให้เปิด
ครับขายลูกกบ
พอใหญ่แล้วเปิดกับว่าขายคืนเขาไอ้เนาะอ๋อป่อพันธุ์แล้วครับมีทางใดครับป่อพันธุ์
ครับแม่นครับครับ พ่อพันธุ์มินิ พ่อพันธุ์ชุดผสมกับแม่นี่นะ
ครับ
ครับ
ชุดใหญ่ตัวใหญ่
ผมจะเก็บไว้นะครับ ปีนี้จะเอาหนักหน่อยประมาณสี่สิบกู้
อ๋อ
รวมนี่ก็ประมาณห้าสิบกู้ครับ
อ๋อ
นี่ครับอันนี้พ่อพันธุ์ นะครับอยู่ตรงข้างนี่ นะครับ
อ๋อนี่ป่อพันธุ์
ครับ นะครับ เนี่ย
อันนี้
นี่
ป่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาขายวะครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับขายเหมือนกันครับ
ขายจะได้ครับป่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
ครับ อันนี้ถ้าผมขายผมจะขายขายกู้ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับ
อืมขายเป็นกู้เนาะ
ครับครับขายไปกู้
อ๋อ
แต่บางทีผมหันเปิดขายกู้สามร้อย
อืม
ครับแต่ผมผมกับ ผมก็เป็นเด็กบ้านๆเนาะเขาก็เอาให้คนที่สนใจสนใจแต่ผมก็ แบ่งแบ่งราคานะครับ
ราคามิตรภาพเนาะ
ราคาแบบแพงครับ
ราคาเจ้าบ้านเจ้าบ้านนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับให้ใครอยากจะลองเลี้ยงสนใจลองเลี้ยงนะครับครับ
อืม ครับแล้วกบเนื้อแล้วครับกบเนื้อขายจะได้ครับ
กบเนื้อนี่ผมขายผมขาย ขายแปดสิบบาท
กิโลหรือว่าจะได้
ครับต่อกิโลครับ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้ามีพ่อแกผมจะขายให้เจ็ดสิบ หกสิบห้าเจ็ดสิบนะครับ ให้เปิ้นเหมากำสิบโลซาวโลนี่นะครับ
อืม
นะผมก็ลดให้เปิ้นนะกะ
อ๋อ ครับครับ
ครับเพราะประเด็นนี้ต้นทุนมันสูงเนาะ ก้าอาหาร ก้ายาก้าอย่างเงี้ยเนาะครับหลายๆอย่างครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมครับในส่วนของอาหารนะครับอาหารที่เขาจะเลี้ยงกบเนี่ยเขาใช้อาหารอะไรอย่างครับ
ครับ อาหารมันจะมีมีหลายยี่ห้อครับ
อ๋อครับเอามาให้ดูหน่อยครับมีมี
ผมลองลอง อ๋อครับ นี่ครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นอาหารกบน้อยนะครับ
ครับ
กบรุ่นเป็นกบน้อยครับไม่ใช่ลูกออดเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
นี่นะครับ
อ๋อไอ้ไซส์กี่นิ้วครับนี่ถ้านี่ หมายถึงกบคือกบประมาณไซส์ตัวไหน
อันนี้ กบตัวประมาณสองบาทสามบาทนะครับ
ขนาดขนาดไหนครับ
ขนาด
พี่ป้อง
ขนาดหัวแม่มือนะครับ
อ๋อ
หัวหัวแม่มือครับห้ากบอาหารรุ่นนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
อืม แล้วถ้ากบใหญ่แล้วครับ
ถ้ากบใหญ่กบใหญ่ก็เอาใจอาหารกบรุ่นเลยครับ ครับ
อืมตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับโปรตีนมันจะ
อ๋อ
โปรตีนมันจะจะเยอะครับ
อ๋อยังยังยังกระชังเนี่ยครับกระชังนี่นี่ รุ่นนี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้มันหน้าหนาวเนาะอันนี้จะประมาณสองสองเดือนไป
ครับ อ๋อ
ครับ สองเดือนไป
สองเดือนป่านี่ขายได้ยังครับเนี่ย
อันนี้ยังครับอันนี้ก็ขายได้ฮะพูดถึงให้คนที่เปิ้ลสนใจ
จะเอาไปเลี้ยงอีเนาะ
ครับครับแต่ก่อนนี้ผมเคยขายตัวห้าบาท
อ๋อ
ห้าอีนะหมอให้เปิ้ลตัวห้าบาทครับ
อืมครับ ครับ ตัวห้าบาท
ครับ ครับก็ถือว่าใหญ่นะ
อืม
ใหญ่ครับใหญ่
ตัวปูตัวแม่นี่เขาพอจะได้นะครับนะ
ตัวแม่ ตัวตัวแม่ที่ เพิ่งเขาว่ากล่องเสียง
หมายถึง อ๋อ
ตัวแม่จะไม่มีกล่องเสียง
อ๋อมีมีตัวอย่าง
ครับครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดู
ให้ดูครับ ครับ
อันนี้นะครับนี่ตัวปูนี่
ครับ
ตัวปูจะมีกล่องเสียงครับนี่สองข้าง นี่ครับแต่
อ๋อไอ้ดำๆนะกะ
ครับดำๆนี่ครับนี่
อ๋อ อ๋อ
ดำๆเนี่ยตัวแม่จะไม่มีครับ
ครับ อ๋อแบบนี้สีดำๆจุดดำๆเมื่อกี้เนาะ
นี่ครับ ครับแม่น ไม่มีครับแม่น
อ๋อครับผมครับ
ครับดูครับ ครับตัวแม่แต่ตัวใหญ่หน่อย
อ๋อตัวแม่นี่จะใหญ่กว่าตัวปูเนาะ
ครับใหญ่ครับดู ถ้าเรียกก็เรียกตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
อ๋อ คอกหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่า ตัวแม่ตัวหนึ่งอ่ะจะเฮือลูกเนี่ยครับ เราเราประมาณได้ก็ว่า จะเฮือได้ประมาณกี่ตัวเอง
ครับที่ผมเพาะมานี่นะ แม่หนึ่ง จะคือประมาณสัก แปดร้อยถึงเก้าร้อยตัว
โอ้
ครับแต่ถ้า ความอยู่อยู่ที่ความสมบูรณ์ตัว ถ้าจะรอดเนี่ยประมาณ
อืม
สามร้อยถึงห้าร้อยตัว
อ๋อก็ก็คือว่าออกได้ประมาณแปดถึงเก้าร้อย
ครับต่อคอก ครับแม่น
ถ้ารอดก็คือรอดเกิงประมาณเกิงเนาะ
ครับ ครับครับแม่นครับบางทีมันกินกัน
อืม อ๋อพื้นที่เนี่ยครับที่เขาจะเลี้ยงกบเนี่ยต้องใจหนักก่อน
ใจมันน่าครับอยู่ที่บริหารจัดการครับเนี่ยผมก็เอากระชังกระชังบกเนี่ยมาเลี้ยงง่าย
อืม ถ้าอย่างกระชังบกไซส์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ สามเมตรคูณสองเมตร
สามคูณสอง
ครับเก็บง่าย
อืม
การดูแลง่าย
ต้นทุนอะไรครับกระชังบก
อันนี้อันนี้ผมผมดัดแปลงอันนี้ประมาณ สักสี่ร้อย
หมายถึง
สี่ร้อยถึงห้าร้อยครับ
เฉพาะกระชัง
ครับแม่นครับถ้าผมต้องไปซื้อมาถ้าซื้อมานี่ต้นทุนมันจะสูง
อ๋อ ครับ
ประมาณเจ็ดแปดร้อยละถ้าซื้อจากร้านอื่นนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้เขาแปลงเองก็ว่าจะได้ครับ
ครับอันนี้ทำเอง
อ๋อ
ทำเองครับ
ตั้งลมนี่เป็นเนี่ยครับผ้าผ้าผ้าใบ
ครับผ้าใบผ้าใบ พี อี
ครับ
ครับอันนี้ผมเลือกใช้เป็นสีขาว
ครับ
ผมซื้อมานี่ผมจะมากบกั่วที่เปิ้นทำหลังคา
อ๋อ อครับ
ครับครับ
แล้วเขาก็มันจะได้ครับเย็บใส่
ครับเย็บไปจ้างไปจ้าง แป้เปิ่นเย็บ นี่ครับเอานี่ก็ซื้อซื้อตะข่ายสีฟ้ามา
อืม อืม
ประมาณ เมตรเมตรสาว
ครับ
ครับ
แล้วส่วนตรงบนหลังคานี่เขาต้องคุมบังแสงนี่
เอาง่ายๆครับนี่เอาสแลมเนี่ย
ครับ
สแลม
สแลมเนี่ยเป็นห้องสแลมไอ้กี่เปอร์เซ็นต์อะ
สแลม อันนี้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบพอละ
อืม
เจ็ดสิบเอาหกสิบเจ็ดสิบก็ได้ครับ
ครับผม
ให้เอาให้เอาใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มันจะได้แสงแดดมานัก
อืม
ครับเพราะกบนี่มันต้องได้ต้องรับแสงแดด
ครับแล้วไอ้สีฟ้ากับสีดำนี่ต่างกันก่อนสแลม
อ๋อบัตรต่างกันครับมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่เราเลือกนะ
อ๋อ ครับ
ครับอันนั้นสีดำมันก็จะมีหกสิบเจ็ดสิบผมก็จะเจ็ดสิบเนี่ย
อืม
ครับ
อ๋อครับครับ อืม
ครับ
เอ้ยแล้วรายได้เขาเป็นได้มั้งครับ
รายได้ที่ผมทำมานี่รายได้เฉลี่ยต่อเดือนแปดพัน
ครับ อืม
ถึงหมื่น
ไปบัตรถึงหมื่น
ครับ
ก็คือสูงสุดนี่เคยได้ตอนไหนครับ
สูงสุดนี่เคยได้ประมาณหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ด ในการขายลูกนะ
อืม นอกจากเขาเลี้ยงกบเป็นกระชังเป็นบ่ออีแล้วเขามีอะไรอย่างไรพ้องครับ
อ๋อมีแปรรูปอาหารแปรแปรรูปอาหารกบเนาะ
ครับผม
หนึ่งกบแช่แข็งนะครับ
ครับ
ลอกหนังแกะหนังเรียบร้อยเนาะเป็นตัว
อ๋อ
เป็นชิ้นก็มี
ครับ
เป็นชิ้นนี่ก็มีเป็นกบหมักพริกไทยดำ
อืม
พริกไทยขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ แบบเอาไปทอด
ครับ
ทอดทอดแบบง่ายเลยครับแกะปุ๊บเอาไปทอดได้เลย
อ๋อ
ครับ
อืมก็คือเขาทำให้หมดละเรียบร้อยแล้วละ
ครับแม่นครับ
อืม
ครับง่าย
แล้ว อันนี้เขาส่งก็ครับทำส่งหรือว่าทำจะได้ครับ
ครับทำทรงกำลังลองลองประยุกต์แปรรูปเพราะสมัยนี้เนาะ
ครับ
คนคนมันจะง่าย
ครับ
ง่ายเราบ่ต้องไปทำละบ่ต้องไปดังไฟบ่ต้องไปอย่างละมาถึงแกะแกะปุ๊บ
เขาถึง
ตั้งน้ำมันครับทอดกินได้เลย
ปรุงได้เลย อืม
ง่ายครับ
เขาไม่ส่งตัวครับส่งต่างจังหวัดเอง
ครับ ครับมีครับ
อืมส่งไก่สุดนี่เคยส่งที่ไหนครับเนี่ย
ผมไปกรุงเทพครับ ส่งไปกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อลูกค้าก็จะเห็นเห็นเห็นจากไหนครับเห็นจากเฟซไง
ครับ เห็นเห็นจากเฟซเพจเพจเพจผมครับฟาร์มกบหนึ่งเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับผมครับ
เนี่ยบางทีเพิ่นก็ทักมาเลยทักมาไอ้อยากกินกบ
อ๋อ
แล้วผมก็แนะนำว่ากบอี
ครับ
กบ กบแช่แข็งเนี่ยมันง่ายแล้วเพิ่นก็สั่งซื้อมาครับ
อืม ครับ
กำสองสามโลนะครับ
อืมอ่าถ้ามีเกษตรกรหรือคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงกบอีกครับ
ครับ
ไม่มีอย่างแนะนำบอกครับ
มือใหม่นะครับขอผมแนะนำขอไปศึกษาก่อนเนาะ
ครับ
ศึกษาลองเลี้ยงน้อยๆก่อน
ครับ
ซื้อมาสักร้อยสองร้อยก็ได้สองร้อยตัว
ครับ
แล้วเราเลี้ยงใน กระชังบกเนี่ย แล้วก็มันไทยน้ำมันพอ แล้วก็ให้มันได้แสงแดดพอเพียงหน่อย
ครับ
จะไปให้มันฮ้อนเกินให้ฮ้อนเกินน้ำมันเกิดฮ้อนแล้วก็กบมันจะนอก
ครับ
นอกแล้วมันจะตายถ้าสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับหรือว่าติดต่อที่เพจก็ได้ครับ ฟาร์มกบหนึ่งเชียงใหม่ครับหรือว่าเฟซ หนึ่งเชียงใหม่ครับยินดีให้คำปรึกษา ครับหรือว่ามามาดูมาพ่อกันก็ได้ครับ
ครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับก็ขอขอบคุณอ่าฟาร์มกบหนึ่งเจียงใหม่นะครับที่มาให้ความรู้และปลาให้เรามาดูฟาร์มครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ